รายการนี้คือรายการในการรับชมสามารถรับชมได้ทุกวัย
เค็มหลายดอก
มาครับมื้อนี้ก็นี่ครับ ชิ้นเนื้อหมูเนาะชิ้นเนื้อหมูกับหมูสามชั้นหั่นซอยเป็นชิ้นพอดีพอดี ใส่รสดีลงไป หนึ่งช้อนชากับใส่เกลือลงไป
พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็ม
นี่จะได้ซาวๆข้นๆมักให้เข้ากันก่อนเอาไปทอดนะครับ
ผงชูรส ผงชูรสจักหน่อย
นี่เพิ่มขยายลิ้น จวดจวดแซ่บนัวขึ้นมาด้วย ผงนัวนิดหน่อยตามชอบเนาะถ้าบ่ชอบก็บ่ต้องใส่เนาะก็ตามปากตามลิ้นเราที่เรามักอยู่ที่เราเคยกินเนาะ ขยำขยำให้เข้ากัน โน่นจะได้มักเอาไว้สัก สิบนาทีเนาะอย่างน้อยเนาะ
อืมมันเข้ากัน
ก็จะได้ซึมเข้ากับชิ้นเนื้อหมูกับชิ้น หมูสามชั้นนี่เนาะ เวลาทอดแล้วจะได้มีรสชาตินัวๆเนาะ เวลากินกับพริกนี่ พริกป่นหรือพริกแจ่วนี่ก็แซ่บนะ คือว่าทอดหมูนี่ครับ ยามหิวยามอยากกินมื้อไหนก็แซ่บอาหารง่ายๆเมนูประจำบ้าน บ้านนอกบ้านนาเฮา ปลาสายเปครับ มาครับนี่ก็เปิดเตาแก๊สกระทะตั้งใส่น้ำมันพืชลงไปนี่ ก็ใส่ลงไปละหลายจักหน่อยเนาะเวลาทอดจะได้ท่วมชิ้นเนื้อหมูเนาะ เขาจะได้สุกพอดีพอดี กรอบกรอบสุกสุกกรอบนอกนุ่มในเนาะ มาครับน้ำมันร้อนแล้วเทใส่เลย เทใส่หมดเลย ทั้งชิ้นเนื้อหมูทั้งหมูสามชั้นนะครับ
หมดเลย มันร้อนกันจังยาย
แต่น้ำมันเราก็ใส่ไปพอดีใส่ไปจนท่วมชิ้นเนื้อหมูเลยเนาะ นี่แล้วก็จะย้อยพริกไปย้อยพริกค่อยพริกค่อยปิ้นเนาะ
มันร้อนกันจังยาย
นี่ นี่ก็เริ่มสุกแล้ว จะได้มาเกลือมาพริก ให้สุกกัน ทั่วถึงทุกชิ้นนะครับ
แล้วก็พริก มันร้อนที่นี่ก็เป็น
มาพลิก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 นี่เริ่มจะสุกแล้ว ไฟก็เปิดไฟกลางๆก็พอแล้วเนาะเปิดแรงโพดมันก็ติดไหม้เนาะ
อืม
ไฟกลางๆ
อื ม
นี่เพราะว่า หมูสามชั้นน้ำมันเข้ากับออกเนาะน้ำมันเพิ่มขึ้นเลยนี่เกือบครึ่งกระทะเลยนี่
เอาแข็งก่อน เออเอาหยอกกันเสีย
นี่ก็เกือบแล้วเกือบที่สุกพออยู่พอกินแล้ว นี่สุกเสร็จเรียบร้อย กรอบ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  กรอบนอกนุ่มในเนาะนี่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 ถ้าว่าทอดนานไปก็ที่แห้ง แห้งกระแดกกระแดกแข็งปกเข้ากันเนื้อแดดเดียวแล้วเนาะ
แห้งแล้ว
นี่เท่านี้ก็พอดีตักใส่จาน
พอละ
ป้า กรอบนอกนุ่มในเนื้อหมูครับ เนื้อหมูทอดโอ้โหกินอยู่ง่ายๆบ้านๆนี่กินมื้อไหนก็แซ่บมื้อนั้น ยามหิวยามอยากของเรา
โอ้ ฮะ มันหยอกก็ไว้ได้น้อยเดียว
มาครับผมจะได้ละลายพริกป่นเนาะ
หมด
พริกป่นพริกขี้หนูดิบเนาะป่นปลาทูครับนี่ ก็ได้ตำเอาไว้ใส่กระปุกเอาไว้ ก็
น้ำร้อนมาแล้ว
จะได้เอามานี่ครับมาตำมาละลายกินมื้อนี้เนาะ
ยำสลายแล้วพอแล้ว
พริกดิบขี้หนูป่นปลาทู นี่ครับ ตักใส่ถ้วย ปรุงรสใส่ผงนัวขยายลิ้นความแซ่บนิดหน่อย
น้ำร้อนใส่
ใส่น้ำปลาเพิ่มความเค็ม ใส่น้ำร้อนลงไปเนาะนี่เท่านี้ก็พอดีแล้วเพราะว่าตำป่นนี่ก็ใส่ หอมใส่กระเทียมใส่ปลาทูแล้วก็ตำเข้ากันดีแล้วเนาะ นี่ก็มาละเลงละลายพร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับ
มันขึ้นหน่อย
พริกป่น พริกขี้หนูดิบป่นปลาทูครับกินง่ายๆเมนูบ้านๆมื้อนี้ปลาสายเปรครับ
พอละ
มาครับมาครับพร้อมอยู่พร้อมกินนี่ครับพริกป่นพริกขี้หนูดิบป่นปลาทู เสร็จเรียบร้อยเนาะนี่ก็จะมากินนี่ครับ มีแหนมหมูกับ หมูทอดนี่กับผักครับกินแกงกินเคียงผักทั่วกับ ผักแตงกับมะเขือเนาะครับ อืมมา ลองกินลองชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟ จะแซ่บขนาดไหนเนาะ ก่อนอื่นมาชิมพริกป่นก่อนเลยนี่กินว่าจัดจานขนาดไหน อืม อืม จัดจานจัดจานดีมาก นัวนัวเลย อืม ขอมา กินออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนจัดเต็มก่อนเลยเนาะ นี่ กับชิ้นหมูทอด อือหือ อือหือ เข้ากันดีมาก อืม แกมกับผักทวนครับ อืม กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอด หรือว่าข้าวเหนียวเนาะเอามาตุ้ย มาตุ้ยมาจำกินเนี่ยเนาะ อืม ออเดิร์ฟตามไปด้วย แหนมหมู อืม พอดีปากพอดีคำ อืม แซ่บถูกกันเหมือนกัน กับแหนมเนี่ยแหนมเขาจะมี รสความเปรี้ยวเนี่ยเข้ากันดี อืม กับมะเขือนะครับ กินแก้มเข้ากันดีมาก อืม แจ่มแจ่ม ว้าว ขอเอาแหนมอีกหนึ่งคำเลย ถูกปากถูกลิ้นมาก เพราะแหนมก็จะมีความเปรี้ยวผมชอบเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ อืม กินกับพริกป่นพริกดิบพริกขี้หนูเนี่ยปลาทูเนี่ย ว้า ได้ความเปรี้ยวจากแหนม เข้ากันเพราะว่าพริกป่นเนี่ยบ่ได้ใส่มะนาวเนาะครับนี่มัน กินแซ่บความเปรี้ยวจากแหนมหมูเนี่ยครับ เข้ากันตามใจชอบปากชอบผมเลย อืม จังๆมือนี่ กินเข่าแซ่บจัดเต็มเนี่ย ตามหิวเลยล่ะ อืมก็มะเขือนี่ มะเขือเปราะสดๆหวานๆ อืม แซ่บๆนัวๆเลยครับ กินอยู่บ้านๆเมนูง่ายๆ อือหือ กินอยู่ง่ายๆแบบพอเพียงตามแบบที่เราอยู่ อยู่ยังไงก็แซ่บครับ ตามวิถีพื้นบ้านพื้นบ้าน ปลาสายเปครับ ว้าว ชีวิตชนบทกินอยู่ง่ายๆแซ่บแบบพอเพียงครับผม